โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง SNiPEZ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันชื่อว่า Anime World Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในวันนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของอัปเดตแล้วหน่อยแล้วกันนะครับว่าอัปเดตจะมาตอนไหนนั่นเองนะครับผมก็เขาได้บอกไปแล้วก็ Galaxy ได้พิมพ์ช่อง Anime มาแล้วนะครับว่าอัปเดตจะมาหรือเปล่าหรือไม่มานะครับ แต่ขอพูดไว้เลยว่าเอ่ออัปเดตอาจจะไม่มีในเดือนนี้นะครับ อาจจะนะนะครับผมก็ต้องรอดูอีกทีว่าเขาจะทำกันได้หรือเปล่านะครับผมเหตุผลว่าทำไมนะครับผมไปฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันใน Discord ของ map Anime World กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่หน้า Discord ของ map Anime World แล้วนั่นเองนะครับผมก็นี่ฮะ Galaxy เพิ่งได้ประกาศมาเลยนะครับผมว่าตอนตีสี่นั่นเองนะครับว่าอัปเดตนะครับผม Hello I said it a bit in poll but I will say it here as well ก็คือเหมือนเขาเคยพูดไปแล้วในโพลนั่นเองนะครับผม Pim is on exam month so can really update this month นะครับผมก็คือเอ่อตอนนี้นะครับแอดพีมก็ติดเป็นเป็นเดือนสอบของแอดพีมนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งทำให้แอดพีมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลามาอัปเดตเกมนั่นเองนะครับผมก็มันก็ภายในเดือนนี้นั่นแหละนะครับผมประมาณนี้เนาะ However นะครับ we are trying to find something that wouldn't require Pim so we can still update this month ก็คือประมาณว่า ก็อย่างไรก็ตามนะครับผมพวกเขาก็พยายามเอ่อพยายามที่จะหานะครับผมอะไรก็ตามที่มันสามารถอัปเดตได้โดยที่ไม่ต้องการตัวแอดพีมนั่นเองนะครับผมเหมือนแอดพีมเนี่ยจะเป็นเอ่อคนเขียนระบบเกมหลาย ๆ อย่างนั่นเองนะครับผมเนาะก็เขาก็จะหาอย่างอื่นแทนนั่นเองนะครับ อย่างเช่นอาจจะไม่มีด่านใหม่หรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีเอ่อฟังก์ชันใหม่ของตัวบอสอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่อาจจะเป็นการเพิ่มอัปเดตตัวละครเข้ามาแทน อะไรประมาณนั้นหรือเป็นบอสที่มันเคยมีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับ mechanic เดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะก๊อปมาแล้ววางด่านใหม่ประมาณนั้นก็ได้นะครับผม อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องการตัวแอดพีมที่จะเอ่อที่ต้องทำในอัปเดตนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะก็จะทำให้อัปเดตภายในเดือนนี้ได้นั่นเอง แต่ว่านั่นแหละครับถ้าอัปเดตนั้นยังต้องการแอดพีมอยู่ คิดว่าอาจจะไม่น่าอัปเดตได้ภายในเดือนนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะที่ประมาณนี้ที่เขาจะสื่อนั่นเองนะครับผม Either a Dream Update without Pucci Secret บวกบวกนะครับผมก็คือประมาณว่า จริงๆแล้วมันจะมี Dream Update อยู่นั่นเองนะครับผมน่าจะมาหลัง Persona นะนะครับผมนะฮะก็ก็จะแบบว่าอัปเดตเนี่ย ถ้าไม่มีแอดพีจริงๆนะครับ อาจจะไม่มีตัวละครอย่าง Pucci นะครับผมร่าง Evo ขั้นต่อไปนั่นเองนะครับผมอ่ะในเกมน่าจะชื่อลุจินะเออชื่ออะไรนะอ่าแป๊บนึงนะทุกคนอ่านี่นะครับผมตอนนี้มันมี Pucci อยู่ในเกมถูกไหมทุกคนนะครับผมแต่ถ้าแอดพีไม่ได้มาทำอัปเดตเนี่ยนะครับอาจจะไม่มีนะครับอาจจะไม่มีตัว Pucci เข้ามาใน Dream Update ด้วยนั่นเองนะครับหรือไม่สามารถ Evo ได้ในอัปเดต Dream ที่สองนะครับผมตอนแรกเขา plan มาแหละนะว่าจะเอา Pucci Secret บวกๆเข้ามา หรือเอาร่าง Made in Heaven เข้ามา แต่ว่าต้องใช้แอดพีมนะครับผมอ่ะแต่ถ้าไม่มีแอดพีมก็ Pucci ก็จะไม่มานั่นเองนะครับ Or an update like how Shiro เอ็ม อาร์ was นะครับผมก็คือคล้ายๆอัปเดตของ Shiro เอ็ม อาร์ นั่นแหละมันมายังไงก็มาอย่างนั้นแหละนะครับผม Feel free to suggest unit you think could fit and not too complex that would require Prime ก็คือนะครับผมก็คือสามารถนะฮะ suggest ตัวละครได้หรือแนะนำตัวละครได้นั่นเองนะครับในอัปเดตนะครับผมแล้วก็ อย่านะครับผมให้นึกถึงเรื่องของการที่ต้องใช้แอดพีมด้วยอย่าให้ใช้แอดพีมมาในอัปเดตนะครับผมเพราะว่า แอดพีมแกไม่ว่างจริงๆนะครับแกเป็นเดือนสอบนั่นเองนะครับผมก็ให้แอดพีมแกสอบไปนะครับผมส่วนอัปเดตนะครับผมก็ใครที่อยากจะเสนอตัวละครนะครับผมให้เสนอตัวละครไปเลยนะครับผมได้เหมือนกันนะครับเสนอได้นะครับผมแต่ให้คำนึงถึงว่า เออเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องมีแอดพีมนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ also Abyss Refresh maybe นะครับก็คือในอัปเดตนะครับผมสักอัปเดตหนึ่งที่อาจจะอัปเดตหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันอาจจะอัปเดตก็ได้หรือไม่อัปเดตก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับพวก dev เลยนะครับว่าเขาจะตกลงกันยังไงนะครับผมนะครับก็จะมีการรีหอคอยนั่นเองนะครับผมอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะรีนะครับผม อาจจะรีก็ได้หรือไม่รีก็ได้เพราะเขาใช้คำว่า maybe นะครับผมก็คืออาจจะรีหรือไม่รีนะครับอาจจะนั่นแหละนะครับผมแล้วก็โพรบี้นะครับคูณสอง on weekend two ก็คือเสาร์อาทิตย์นี้นะครับมีคูณสองนะครับใครที่อยากฟาร์มอะไรก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเพราะว่าคูณสองกำลังจะกลับมานั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับข่าวคร่าวๆนั่นเองนะครับของแบบ Anime World ก็คือสรุปง่ายๆก็คือเดือนนี้อาจจะไม่มีอัปเดตนะครับเพราะว่าเป็นอัปเดตเอ่อเป็นเดือนที่แอดพีมติดสอบนั่นเองนะครับผมหรืออาจจะอัปเดตก็ได้แต่ไม่ได้เป็นอัปเดตที่มี mechanic ใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับหรือตัวละครอาจจะไม่ได้มี mechanic ที่แบบเวอร์ๆเลยนะครับผมอย่างเช่นอัปเดต Dream ที่อาจจะมี Pucci Made in Heaven เข้ามาตอนแรกตอนนี้ก็ไม่มีก่อนนะครับเพราะว่าต้องรอแอดพีมสอบเสร็จอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมอยู่ที่ต่อไปทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ